สวัสดีค่ะวันนี้พี่วิวก็จะมารีวิวสกุชชี่จัมโบ้นะคะ
อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้
นี่แกสวิตชี่
อันแรกก็คือ เอ่อ จัมโบ้บันอิโมจินะคะ
มืดยังวะ
อุ๊ย
slow นะคะ
ห้าโมง
เนี่ย
เฮ้ยสกุชชี่ที่กูใส่แพ็กเกจไปแล้วเอามานี่ให้หมดเลย
ไม่มีตำหนินะคะ
อีแพลวอันนี้เดี๋ยวกูเอา
นี่ก็ปังปอนคาวินะคะ
แล้วมึงเอาที่อะไรมาใส่เนี่ยแล้วรอยัลซอฟอยู่ไหนอีแพลว
slow มากค่ะ ตำหนิเยอะมาก
แล้วรอยัลซอฟ
น่าสงสาร
กูเอาใส่ถุงให้
โรยซอฟกู
มาก
มึงแล้ว
ก็กูเอาวางไว้ตรงนั้น
เออนี่วะ
น่าสงสารมากอ่ะ
นี่นะกูเอาใส่ถุงอย่างนี้ให้มึงแล้วนะรอยัลซอฟอะ
ดูสิ
เออ
นี่นะ
เออ
สั่งจองแล้ว
เออ
อ่ะอีวิวเอาสกุชชี่จองแล้วใส่นี่
เราซื้อมาจากร้านโอบายแจนนะคะ นี่ก็คือ Apple นะคะ สีแดงสโลนิดหนึ่ง
แอปเปิ ลนะคะ อีวิวเอาเอาแอปเปิลใส่
คิตตี้นี่ขายตัวละร้อยนะคะ
วิว
นี่
วิว เอาไอแอปเปิลนะใส่แพ็กเกจไว้ด้วยนะ
อันนี้แถมสองตัวร้อยหนึ่ง อือฮึ
อันไหนที่ใส่แพ็กเกจแล้วเอามานี่ให้หมด
ร้อยหนึ่งหมดเลยนะคะ
ของแท้เอาไว้บนสุด
โอ้ เราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ
ขายของแท้ด้วยค่ะ ห้าร้อย
อันนี้ของแท้นะคะ
แคนดี้
ห้าร้อยค่ะ
ลูกแคนดี้
ลูกอมแคนดี้ค่ะ
ซื้อมาหกร้อยสามสิบ
ซื้อมาหกร้อยสามสิบขายเจ็ดร้อยอ่ะ
โห ขายห้าร้อย
<laughs> ขายห้าร้อยค่ะ
ของ ของอาร์ดี้นะคะเอามาเร็ว
ของอารีดีนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย
เร็วจัดไว้เร็วๆ
วันนี้เราก็พอแค่นี้กันนะคะ เออเรามีค่ะจัมโบ้บัน เอ๊ะบันโดนกัดนะคะ สโลค่ะ
แล้วกูจะรีวิว
จัมโบ้บัน
อันนี้ขายนะคะ ยี่สิบบาท อันไม่ไม่ใช่ของแท้นะคะ
มันก็ขายไปแล้วไงจัมโบ้
แรก็ชื่อก็จะเอามาคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
นี่ก็ แมวหัวเห็ดค่ะ อันนี้สามสิบบาทค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อันนี้นะคะ เป็นของเพื่อนเรานะคะ เพื่อนเรางานเพื่อนนะคะ
วู้
ก็เลยให้เรารีวิวแทนนะคะ
บ๊ายบายนะคะ วันนี้ก็ขายแค่นี้
อย่าลืมเราก็มีช่องของเราเหมือนกันนะก็ subscribe ประมาณ